ต่อเนื่องกันที่เรื่องของเงินอุดหนุนเด็กกันบ้างค่ะ ทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะคะ เคาะแล้วค่ะ งบอุดหนุนเด็กแรกเกิด เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เตรียมเบิกจ่ายงวดแรก สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ จากกรณีการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดที่มีความล่าช้านั้น ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะ นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการอุดหนุนเงินเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท ต่อเดือนซึ่งนานเป็น หก ปีค่ะ ได้งบประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยหลังจากนี้จะนำส่งมติไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสี่ กันยายนหรือว่าวันนี้ค่ะ ทั้งนี้งบประมาณดังกล่าวจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในงวดแรกในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ เพื่อดูแลเด็กแรกเกิดจำนวน สองล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน รายต่อไปด้วยค่ะ
อีก สี่ วันนะคะสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดงวดแรกนะคะ จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ